SWIMPRO BY HAYWARD อุปกรณ์สระว่ายน้ำราคาคุ้มค่าที่มีมาตรฐานการผลิตภายใต้แบรนด์ชั้นนำอย่าง Hayward ทำให้มั่นใจได้ในคุณภาพของสินค้าในราคาย่อมเยา 3 ผลิตภัณฑ์สินค้าในไลน์ SWIMPRO ทั้งถังกรองรุ่น VL Filter ปั๊ม และถังกรองรุ่น TEXP Filter เล็กทรงพลัง SWIMPRO Pump ตะกร้าหน้าปั๊มขนาด 1.1 ลิตร ช่วยดักเศษฝุ่นขนาดใหญ่ได้มากขึ้น มอเตอร์ประเภท TEFC ระบายความร้อนได้ดี การใช้งานที่หลากหลายทั้งสระว่ายน้ำขนาดเล็ก ถึงขนาดกลาง บ่อประดับตกแต่ง ใช้ร่วมกับ Water Feature ได้ กับ 3 รุ่นเลือกใช้ตามการใช้งาน ถังกรอง SWIMPRO มีทั้งหมด 2 รุ่น คือ รุ่น VL Filter และรุ่น TEXP สำหรับรุ่น VL Filter ตอบโจทย์ห้องเครื่องพื้นที่จำกัด ด้วยขนาดที่กระทัดรัด และความพิเศษอยู่ที่โครงสร้างเป็นชิ้นเดียวกันทั้งถัง พร้อมฐานตั้งที่แข็งแรง นวัตกรรมไส้กรองแบบพิเศษช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการไหลที่เต็มที่ วัสดุถังกรองแข็งแรงทนทาน รับแรงดันสูงสุด 3.5 บาร์ ด้วยมีขนาดให้เลือกใช้ถึง 5 ไซส์ ทำให้ถังกรองทรายรุ่น TEXP Series ตอบโจทย์กับการใช้งานที่หลากหลาย วัสดุของตัวถังกรองยังทนต่อทุกสภาพอากาศ ตัวถังที่ผลิตจากโพลิเมอร์ที่ช่วยยืดอายุการใช้งานของถังกรองให้นานมากยิ่งขึ้น ชุดไส้กรองช่วยทำให้อัตราการไหลและการ backwash สมดุล และยังใช้ได้กับสระว่ายน้ำระบบเกลือและระบบคลอรีน